สามกุญแจซอนครับ เชิญค่ะเชิญนั่งก่อนเหนื่อยไหมเมื่อกี้เหนื่อยไหมลูก
ค่ะ ก็สนุกค่ะไม่ไม่ค่อยเหนื่อยมากค่ะ
สนุกเลยนะแต่ว่า
ค่ะ โอ้
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าได้โจทย์เพลงชื่ออารมณ์เสียหรือเปล่านะครับทำให้สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์คุณแจซอนดูดูอารมณ์ไม่ค่อยจะดีเลยนะครับแล้วก็หงุดหงิดตลอดเลยร้องไห้
ค่ะ
ไม่พูดกับใครเลยมั้ง
อ๋อเหรอคะไม่หนูอ่ะ หนู
ร้องไห้หรือเปล่า
ก็อารมณ์ปกตินะคะ
เลยฮะแต่
ร้องไห้นะแต่คุณใจซอนร้องไห้นะ
อ๋อ อ๋อใช่มีอยู่วันหนึ่งหนูร้องไห้เพราะว่ามัน
เครียดจัดเนอะ
ก็เหมือนอารมณ์เดิมอะค่ะแบบ
อ่า พี่ก็ร้องอยู่ที่บ้านพร้อมกันเลย
โอ้โหหวานเหลือเกิน
น้ำตาไหลพร้อมกัน
พี่เขา หน้าหน้าเสียเลยผมตอนไม่บอกพี่ร้องเหมือนกัน หน้าเสียเลยแล้วเป็นเพราะว่ากลอนของพี่จิ๊กหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ทำให้ตอนต่อไปร้องอารมณ์เสียเนี่ยอินเหลือเกินอารมณ์รู้สึกแบบหงุดหงิดบ้างอารมณ์เสียบ้างเป็นเพราะกลอนหรือเปล่าคะ
ก็ที่จริงกลอนของของที่เขาเป็นกำลังใจให้อะค่ะแต่แต่คือในโจทย์เนี่ยมันต้องเป็นอารมณ์เสียแล้วก็ต้องตีบทที่เราเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอารมณ์
แต่
อ๋อ
เสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆแล้ววันนั้นมีมีความรู้สึกอะไรไหมมันหงุดหงิดไหมเมื่อวันที่อารมณ์เสียแล้วร้องไห้ในบ้าน
จ้า
อ๋อหนูคือหนูไม่ได้อารมณ์เสียรุนแรงค่ะคือบอกว่าแค่แบบน้อยใจตัวเองว่าทำไมตัวเองยังทำได้ที่ตัวเองตั้งเป้าไว้แบบเออทำทำไมยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยแบบก็พยายามซ้อมบ่อยๆแต่ทำไมยังทำไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเอาว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราไม่ควรจะไปวิตกกังวลอะไรมากเพราะยิ่งวิตกกังวลเนี่ยมันจะทำให้คุณภาพของเราเนี่ยมันลดหายลงไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราทำใจสบายๆนะครับแล้วก็สนุกสนานไปกับมันด้วยความรัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะทำได้ดีมากขึ้นกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไปเครียดมากคิดมากเนี่ยนอกจากเราเราจะสวยโกะแล้วเนี่ยเราจะสวยประสาทแบบพี่เขาด้วย
ค่ะ
แต่ว่าหนูเครียดแป๊บๆค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ปกติแล้วค่ะ
ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะหนูก็
ค่ะ
ดีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมแล้วกับเพลงต่อไป
ปกติ
ค่ะ
ไป standby นะครับกุญแจซอนครับวีสาม
ค่ะ ค่ะ
เย้
กับพี่จิ๊กครับ
คุณใจซอน พี่จิ๊กจะบอกอะไรให้ฟังไหมคะคุณใจซอนต้องไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นคิดว่าเราอยู่คนเดียวอย่าไปคิดว่ามีคนอื่นจ้องเราอยู่นะเพราะว่าพ่อเราเป็นดาราเราเป็นลูกดาราเราต้องไม่กลัวใครอย่าไปเห็นว่าโอ้โหทำไมคนนั้นเขาก็เชียร์คนนี้ใจจะหวิวไม่ต้องหวิวเลยนะคะมานี่พี่จิ๊กจะทำให้ดูไม่ต้องกลัวนะแล้วเอาอย่างเยี่ยงเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กล้องมานี่เลยค่ะนี่ แล้วเราก็หยิบสามมิติมาใส่อุ้ยจิ้มลูกตา ใส่อย่างนี้เลยนะ ใส่ไปแล้วก็มองกล้องนะคะกล้องก็หมุนตามตามไปเรื่อยๆนะคะจิกไปด้วยปลายเท้าแต่กล้องโค้ดหน้า แต่เล่นเท้าเยอะๆหมุ
อ่าคุณคุณคุณจิ๊ก
นไป
คุณคุณ
ไม่ต้องกลัวกลัวไหม
คุณแจ๊ค
ไม่ค่ะสนุก
จับจับอกกลัวไหม
เนี่ยนี่
ไม่ค่ะ
ผมว่าพอแล้วล่ะ น้องเขายิงประสาทประสาทเสียอยู่
ต้องให้กำลังใจน้องนะหอมทีหอมที
พอแล้ว
สู้นะสู้นะ
นี่น้องเขางงแล้ว
ต้องให้น้องสู้หน่อยสิ อ่ะขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย ฉันอยู่กับโคลนกับสายลมดีๆอยู่กับนาทีบ้านริมฝั่งคลองอยู่กันพร้อมหน้าเครือญาติพี่น้องแสงสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ สวยแบบไทยๆชาวไร่ชาวนาเพราะโคลนเป็นนาฉันจึงหน้าใส มะขามมะกรูดขัดผิวกันเข้าไป ขมิ้นชันไงฟอกให้ผิวเนียน สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย น้ำแร่ไม่มีและน้ำนมไม่ต้องฉันแช่น้ำคลองนวดขี้ผึ้งหอมเหมือนเทียนกลิ่นสมุนไพรหอมติดใจไม่เปลี่ยนเรือนร่างก็เนียนนวดด้วยสมุนไพร เดินด้วยกะลาคือนวดฝ่าเท้าพอได้บรรเทาและช่วยให้ผ่อนคลายเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายอยู่กับนาไรและสปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่ง สวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย น้ำแร่ไม่มีและน้ำนมไม่ต้องฉันแช่น้ำกรองนวดขี้ผึ้งหอมเหมือนเทียนกลิ่นสมุนไพรหอมติดใจไม่เปลี่ยนเรือนร่างก็เนียนนวดด้วยสมุนไพร เดินด้วยกลาคือนวดฝ่าเท้าพอได้บรรเทาและช่วยให้ผ่อนคลายเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายอยู่กับนารักและสปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย
คุณแจซอน วี สาม ครับ ฟัง Comment ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปข้างหน้าเลยนะครับเดินไปฟังไปด้วยนะครับเชิญคุณติ๊กครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่จิ๊กนะครับเอ่อหัวประโยคของเอ่อการร้องเพลงต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแท้ที่จริงแล้วพี่ติ๊กยังนึกอยู่ว่าคุณแจซอนเนี่ยมีเสียงที่เพราะไพเราะแล้วก็ทรงพลังนะฮะแต่เพลงนี้อาจจะมีโทนเสียงที่ค่อนข้างต่ำเพราะนั้นดัชนีการแสดงความสามารถของเราออกมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงจุดก็ได้แต่จริงๆแล้วที่จริงมีนะครับท่ารำหลายท่าเนี่ยโดนใจผู้คนมากมายก่ายกองและถ้าจะให้นี่นะมั่นใจนะเราเนี่ยควรจะต้องสำแดงฤทธิเดชฝีไม้ลายมือของเราด้วยตัวเองก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องจำเอามาจากเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อที่เป็นของเอ่อของของดั้งเดิมก็ได้เราใส่ความสามารถของเราก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญครับคุณไก่ครับ
สวัสดีครับ เอ่อพี่ว่านะครับ อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ว่าแขกรับเชิญทำให้เรางงๆบ้างเพราะคุณแจซอนโดยปกติก็ก็งงๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ก็วันนี้สำหรับเพลงนี้ถือว่ากุญแจซอนทำได้ดีนะครับสำหรับเรื่องร้อง พี่ถือว่าในส่วนที่ดีนะในส่วนที่ดีในส่วนที่เป็นเสียงหลบเราเนี่ยอาจจะยังมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วบางพอช่วงหลังๆแรงเริ่มหมดแต่ช่วงต้นๆเนี่ยบางช่วงออกมาดีมากนะครับแล้วก็มีสำเนียงลูกทุ่งออกมาเป็นเสียงพลิกๆด้วยอันนั้นดีนะครับวันนี้เพลงนี้เนี่ยกลับมามีแววตาที่สดใสขึ้นแต่ก็ยังมีความกังวลอยู่อย่าไปกังวลเพราะไม่งั้นก็ไม่โก้สินะโอเคโชคดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณฟอร์ดครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับเอ่อจริงๆแล้วคำถามที่พี่เป็นห่วงกุญแจซอนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครับผม คำถามที่พี่เป็นห่วงกุญแจซอนเมื่อสักครู่นี้ครับก็คือว่าเวลาที่เราจะต้องร้องเพลงที่มันซีเรียสขึ้นหรือว่าเป็นการเล่าเรื่องที่อะไรขึ้นเนี่ย คือภาพของความทะลึ่งทะเลนมันยังติดมาอยู่ทำให้เราลืมฟังเนื้อหาที่น้องเล่าออกมานึกออกไหมครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถสวมวิญญาณนักแสดงที่ว่าเพลงนี้เราโกะได้เต็มที่เต็มที่เลยแต่อีกเพลงเมื่อสักครู่นี้มันเป็นเรื่องพื้นบ้านเล่าเรื่องเอ่อเพราะมันมีเรื่องเล่าเยอะนะครับเพลงเมื่อสักครู่นี้แล้วแล้วถ้ากุญแจซอนเอ่อ เอ่อหมายถึงว่าตีโจทย์ให้มันนุ่มนวลกว่านี้อีกนิดเนี่ยพี่ว่าเรื่องมันจะชัดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าตัดเสียงชอบโทนเสียงมากนะครับสำหรับ เพลงเมื่อสักครู่นี้มันหวานมีความหวานอยู่ในนั้นนะครับจำเอาไว้ได้นะครับสำหรับโทนเมื่อสักครู่นี้ถือว่า ขาดอย่างเดียวก็คือแยกความสดใสกับความฮาออกให้ได้นะครับและทำให้ได้ทั้งสองอย่างนะครับจะดีมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
รักกุญแจซอนโหวต วี สาม ครับ